ขณะที่ธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพก็มีการเติบโตต่อเนื่องตามแนวโน้มสังคมผู้สูงอายุนะครับ ล่าสุดนั้นจะมีการลงทุนโครงการ Wellness ครบวงจร มูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งจะเป็นโครงการที่อยู่อาศัยพร้อมบริการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมขนาดใหญ่ที่เข้ากับยุคสมัย โดยโครงการนี้ครับจะตั้งอยู่บนถนนพระรามสามติดแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามบางกระเจ้าครับ ซึ่งนายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัทไทยเมดิคอลกรุ๊ปจำกัดหรือว่า ที เอ็ม จี ได้ลงนามในสัญญาเช่าที่ดินของสมาคมเตชะสัมพันธ์ เพื่อก่อสร้างโครงการ Luxury Medical Wellness Center พระรามสาม บนเนื้อที่ ห้า ไร่ประกอบด้วยส่วนที่พักอาศัย สถานที่ออกกำลังกาย ร้านอาหารที่สำคัญคือจะมีส่วนของ Medical Wellness Center เป็นศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการและดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครบวงจร ทั้งศูนย์บริการตรวจสุขภาพ ศูนย์กายภาพบำบัด ศูนย์สุขภาพเด็กและวัยรุ่น ศูนย์สุขภาพผิวหนังและความงาม ศูนย์สุขภาพสำหรับผู้ออกกำลังกาย รวมถึง Telehealth Care ผู้นำด้าน Health Tech นะครับที่ให้บริการโดยบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่านระบบออนไลน์ให้การดูแลสุขภาพที่บ้านตลอดจนการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ถึงบ้าน เป็นบริการที่ตอบโจทย์เหมือนเอาโรงพยาบาลไปไว้ที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นห้องประชุม ห้องอ่านหนังสือ ห้องชมภาพยนตร์ ห้องทำกิจกรรมพิเศษ สปา พร้อมทั้งรถและเรือรับส่งตามเส้นทางและบริการอื่นๆ โดยใช้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนั้นจะเน้นเรื่องของการให้ความสะดวกและความปลอดภัย โดยเฉพาะผู้สูงวัยและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ นายแพทย์บุญบอกอีกครับว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ดูแลสุขภาวะของผู้อยู่อาศัยในทุกๆช่วงวัย เพื่อการดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจให้แข็งแรง มีความสุขและมีชีวิตยืนยาว โดยคำนึงเรื่องของความเป็นครอบครัวไทยที่อยู่ร่วมกัน มูลค่าโครงการรวมกว่า ห้าพัน ล้านบาท คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ